สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ซินแสเข่งผ่าดวงพิมรี่พาย มรสุมหนัก ทำอะไรก็ผิด แต่ฟ้าหลังฝน การเงินพุ่ง ซินแสเข่งผ่าดวงวิกฤตพิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ และยูทูบเบอร์ที่กำลังเจอดราม่าร้อนตอนนี้ ที่ผ่านมาเจอมรสุมหนักทำอะไรก็ผิด แต่ฟ้าหลังฝน การเงินพุ่งกระฉูด วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 65 นายชนทัศน์ ฤทัยผ่อง หรือซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์ พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ผ่าดวงวิกฤตชีวิตของพิมรี่พาย หรือ พิมรดาพร เบญจวัฒนพัฒน์แม่ค้าออนไลน์และยูทูบเบอร์ ที่กำลังเป็นดราม่าร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ โดยซินแสเข่งระบุว่า พิมรี่พาย วัย 32 ปี เกิดวันอังคารที่ 9 ตุลาคม 2533 สาวมั่นปากกล้า คาแรคเตอร์ร้าย แต่อัธยาศัยดี เจอมรสุมป่วน 2 ปีซ้อน ฝ่ามรสุมผ่าวิกฤตหนักปัญหาชีวิต ถึงนาทีสุดเฮือกของชีวิต เดือนกุมภาพันธ์พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ในดวงชะตาถือว่าเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ใคร กล้าได้กล้าเสีย ทะเยอทะยาน ไม่นิ่งอยู่กับที่ พฤติกรรมชอบเครียด มักจะคิดอะไรล่วงหน้า รักใครรักจริง ให้ความซื่อสัตย์ อารมณ์อ่อนไหว ในการใช้เสียงเป็นสื่อ มีอารมณ์ศิลปิน มีความมั่นคงในฐานะการงานและธุรกิจ เหมือนนั่งเก้าอี้สามขามาเกิด เปรียบดวงผู้นำธุรกิจที่ฉกฉวยโอกาสไปได้ดี มีเจ้าทุกข์ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คนไม่ให้ช่วย แต่ก็ขอร้องให้ได้ช่วย พิมรี่พาย มีโง่เฮงที่ปากกว้าง กินอิ่ม สมบูรณ์ รับปากสัญญาอะไรต้องทำให้ได้ จมูกไม่ชอบเอาเปรียบใคร ดวงตาอาภัพคู่ต้องทำใจ บ่งบอกถึงความสำเร็จในชื่อเสียง หน้าผาก วิสัยทัศน์ดี คิ้วหนาได้สัดส่วน มั่นคงเรื่องการงาน มรสุมที่ผ่านมาในปี 2563 ถึง 64 ต่อเนื่องกัน ทั้งขัดแย้ง ทำดีกับเป็นผลร้าย ไม่ปองดอง แต่ในความมั่นคงของดวงพิมรี่พายทำให้ยืนหยัดอยู่ได้ อีกทั้งได้กำลังทรัพย์เสริม ให้เกิดรายได้และผลประโยชน์ ทั้งที่เจอมรสุมปัญหารุมเร้า และรอบอายุเข้าเคราะห์ แต่ได้ทำบุญทำทานช่วยเหลือคน ถือว่าได้แก้ดวงชะตา ซินแสเข่งยังระบุอีกว่า ถึงดวงชะตาพิมรี่พายช่วงเปลี่ยนถ่าน ตกดาวเกต ได้ดาวหนุนเสริมดวงชะตาเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญ ฟ้าหลังฝน เดือนกุมภาพันธ์ ถือว่ามรสุมลูกสุดท้ายผ่านไป ชีวิตจะสดใส หลังเดือนมีนาคม หลุดรอบอายุเข้าเคราะห์ แต่เดือนกุมภาพันธ์ถือว่าเป็นเดือนมงคล หากคิดการสิ่งใดหรือลงทุน จะทำให้มีโอกาสสำเร็จรุ่งเรือง ที่ผ่านมาเป็นช่วงให้ร้ายจากผู้ไม่ประสงค์ดี ทำดีกลับเป็นผลร้ายตอบกลับ หากพิมรี่พายไม่ปะทะความร้ายจะกลายเป็นดี ขอบคุณคมชัดลึก ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ